คลิปนี้เราจะมาให้อาจารย์สุรพลขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในการส่งพระเข้าประกวดที่
ครับผม
ห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยวันที่ 6 ธันวาคม 2563 อาจารย์ครับวันนี้ happy ขนาดไหนครับ
อุ้ยดีใจมากครับ FC พร้อมทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีพระ เมตตาผมมาส่งพระเยอะมาก
ครับ
หลายพันองค์
หลายพันองค์
ครับหลายพันองค์เพราะฉะนั้น มีความปลื้มใจอย่างที่สุด
ครับ
ที่ว่า มีคนเชื่อถือผม
ครับ
ทำให้ผมนี่มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไป
นี่ <laughs> อาจารย์
<laughs> ครับผม
พระที่ส่งเข้าประกวดต้องเป็นพระแท้ก่อน
พระแท้เท่านั้น
ตรวจสอบก่อน
ใช่ต้องตรวจสอบ
แล้วก็ส่งใบอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
อาจารย์ทำไมคนเขาหูเบาเชื่ออาจารย์
อ้าว
ผมถามตรงๆเลย
ก็ผมจะไปรู้ได้ว่าเขาจะมาเชื่อผมเพราะว่า
ครับ
เราต้องการสร้างมาตรฐานของพระแท้
ครับ
ไม่ต้องการเอาพระเกไม่ต้องมาช่วยผมกรรมการทุกคนไม่ต้องมาช่วยผมว่ารับพระเกไม่ต้อง
ครับ
ผมไม่เอาขาดทุนก็คือขาดทุน
ครับ
ใช่ไหมเราต้องการพระแท้อย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ต่อไปใบเซอร์เราอ่ะ มันก็จะมีค่าพร้อมทั้ง
ครับ
กรรมการของเราก็จะมีราคา
ครับผม
ถูกไหมคนจะได้เชื่อถือ
ครับ
ว่า สถาบันนี้เล่นแต่พระแท้ไม่เก๊ ไม่เอา
ครับ
เราจะตรวจสอบให้ก่อน
ของอาจารย์นี้
แล้ว
ปกติจัดปีละ2 ครั้ง
ก
หรือ
็ แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะ
ฮะแล้วแต่จังหวะว่าปีไหนเราจัดครั้งหรือจัดสองครั้งอะไรเนี่ย
ครับปีนี้สายวังคนสนใจมากคือเป็นพิเศษเพราะอะไร
เพราะว่ามีความกระตือรือร้นทุกคนออก ผ้าสายวังก็เลยทำให้ทุกคนตื่นตัว
ครับ
ในเรื่องผ้าสายวังนะครับ
ครับ
มีก็มาส่งประกวดได้ครับจะได้รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้
ครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณครับที่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณที่สนับสนุนอาจารย์
ทุกท่าน ครับผม
พูดให้พรหน่อยให้พรหน่อยก่อนปีใหม่
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
ให้พรหน่อย
มุ่งหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนาทุกประการ นึกหวังเงินก็ได้เงินนึกหวังทองก็ทองสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่าง
นึกหวังพระสมเด็จขอให้ได้
นึกหวังพระสมเด็จก็จะได้สมเด็จ
นึกหวังพระหลวงปู่ทิม
ก็ให้ได้หลวงปู่ทิม
ให้ได้หลวงปู่ทิมสมความปรารถนา
ครับ สมความปรารถนาทุกประการ
ที่สำคัญต้องมีพุทธคุณเท่านั้น
ใช่ครับใช่ แล้วผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่มาในงานผม
โอเค
ล้นหลามจนผม
น้ำตาไหลเลย
ปลื้มใจมากครับ
ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ